สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาบำรุงต้นพริกและพืชผักสวนครัวอื่นๆ เราจะบำรุงอย่างไรให้ต้นแข็งแรงพริกของเราติดแทบทุกช่อเลยค่ะ ดอกแข็งแรงขั้วเหนียวขั้วไม่หลุดร่วงได้ง่ายพริกของเราจึงดกแบบนี้ ส่วนต้นกระเจี๊ยบเขียวของเราก็ต้นแข็งแรงมีความต้านทานต่อโรคไม่มีโรคและแมลงเรามาชมสูตรง่ายๆสูตรนี้กันเลยค่ะ สูตรของเราก็จะหาง่ายๆจากในครัวอีกเช่นเคยค่ะ น้ำซาวข้าวมีประโยชน์มากเลยค่ะ จะช่วยบำรุงต้นให้ต้นแข็งแรง แล้วก็ยังช่วยบำรุงดินทำให้ดินดีอีกด้วยค่ะ ต่อมาเราก็จะใช้เป็นกาแฟสำเร็จรูปค่ะจำนวนหนึ่งซอง กาแฟนั้นก็จะช่วยกระตุ้นรากเร่งยอด และเร่งใบให้ใบเขียวงาม แล้วก็ยังช่วยป้องกันแมลงอีกด้วยค่ะ เราก็เทกาแฟใส่ลงในน้ำซาวข้าวเลยค่ะ ต่อมาเราก็จะใช้เป็นสิ่งนี้เลยค่ะ นั่นก็คือยาทำใจ ยาทำใจเขาจะมีตัวยาที่สามารถช่วยป้องกันแมลง แล้วก็ยังช่วยทำให้ต้นพริกของเรามีการติดดอกออกผลที่เยอะมากเลยค่ะ เราใช้ยาทำใจจำนวนหนึ่งซองค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการคนๆให้เข้ากันเลยค่ะ แค่นี้เราก็จะได้สูตรปุ๋ยที่จะไปบำรุงต้นพริกและต้นกระเจี๊ยบเขียวของเราให้มีการติดดอกออกผลที่ดกเป็นอย่างมากค่ะ เมื่อเราได้สูตรปุ๋ยแล้วเราก็นำมาลดที่โคนต้นพริกของเราเลยค่ะ เราจะลดให้ทั่วให้ชุ่ม ให้โดนทั้งรากและใบของเขาเลยค่ะ สูตรนี้ก็จะช่วยกระตุ้นรากและยังช่วยบำรุงใบแล้วก็ยังช่วยเร่งยอดให้ยอดนั้นออกดี พริกของเราก็จะมีการติดดอกออกผลให้เราเยอะเป็นอย่างมากค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่าเขาจะติดทุกช่อเลยค่ะ สูตรปุ๋ยนี้จะเป็นสูตรง่ายๆที่เราหาได้จากในครัวเป็นการประหยัดต้นทุนเป็นอย่างมากเลยค่ะ เมื่อเรานำมารดที่ต้นกระเจี๊ยบของเรา ต้นกระเจี๊ยบเขียวของเราก็จะโตไวเมื่อติดดอกออกผลก็จะมีความดกเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพื่อนๆที่กำลังปลูกพืชผักสวนครัวก็อย่าลืมนำสูตรนี้ไปใช้ สวัสดีค่ะ